สวัสดีครับ ผมพันจ่าเอกอดิศรกึ่งสะอาด กำนันตำบลมหาสวัสดิ์ ประธานชุมชนคุณธรรมวัดโคนอนมหาสวัสดิ์ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ชุมชนของเรานั้นเป็นชุมชนเมืองอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อมีคนมากขึ้น มีกิจกรรมที่หลากหลายขึ้น ปัญหาก็ย่อมเกิดขึ้นกับชุมชน นั่นก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญที่สุดก็คือขยะของชุมชนนั่นเอง อำเภอบางกรวยมีการดำเนินการตามโครงการจังหวัดสะอาดของจังหวัดนนทบุรี มีคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพในระดับจังหวัด มาถึงคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับอำเภอและระดับตำบล ดูแลในเรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องในชุมชน การดูแลสิ่งแวดล้อมและการจัดการขยะ ซึ่งแต่ละตำบลก็จะมีรูปแบบในการจัดการที่แตกต่างกัน แต่ชุมชนของเราใช้ความเข้มแข็งของคนในชุมชน โดยยึดหลักบวรเป็นตัวขับเคลื่อนการทำงานของชุมชน บนพื้นฐานของความรัก ความสามัคคี ความเอื้ออาทรทำให้โครงการต่างๆ ประสบผลสำเร็จลงด้วยดี ด้วยความช่วยเหลือ ร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของคนในชุมชนเอง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ประการแรกเราได้มีการจัดทำโครงการธนาคารคัดแยกขยะประกันชีวิตขึ้น โดยการไปศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองใหม่อำเภอบางบัวทอง และนำมาประยุกต์ใช้ในชุมชน เป็นการคัดแยกขยะจากบ้านเรือนของประชาชน เพื่อเป็นการลดปริมาณของขยะจากต้นทาง แล้วนำขยะดังกล่าวที่จะทิ้ง หรือไม่มีค่าไม่มีประโยชน์ มาสร้างเป็นหลักประกันให้กับคนในชุมชน และยังเป็นการส่งเสริมให้คนในชุมชน รู้จักการออมเงิน สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการดังกล่าวเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2561 แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 เราจึงมีการหยุดรับซื้ออยู่หลายเดือน เพื่อความปลอดภัยของตัวสมาชิก ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 284 คน ประกันชีวิตแล้ว 116 คน มีเงินทุนอยู่ 110,136 บาท ลดปริมาณขยะในพื้นที่ได้เดือนละ 6-10 ตัน ประการที่ 2 ขยะเปียกซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างปัญหาต่อสังคมในเรื่องของกลิ่นเน่าเหม็น แหล่งรวมเชื้อโรค เราก็นำมาทำเป็นปุ๋ยหมัก โดยใช้วัสดุที่เรียกว่าถังหมักรักโรค สร้างความเจริญเติบโตให้กับพืชผักที่ปลูกไว้รับประทาน โดยไม่มีสารพิษต่างๆ เจือปนทำให้ส่งผลดีต่อสุขภาพของคนในชุมชน ประการที่ 3 มีการนำขยะบางชนิด เช่น ขวดน้ำพลาสติก กล่องนม กระดาษ หรือซองขนมพลาสติก นำมารีไซเคิลในรูปแบบต่างๆ เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่ที่หลากหลาย สร้างรายได้ สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่คนในชุมชน สามารถที่จะนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริม ทำให้คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของคนในชุมชนดียิ่งขึ้น ประการที่ 4 มีการสร้างครัวชุมชนขึ้นเพื่อความมั่นคงทางอาหารของคนในชุมชน ให้ได้มีพืชผักไว้รับประทาน โดยการใช้พื้นที่รกร้างว่างเปล่าของวัด โรงเรียน หรือชุมชน ที่ปล่อยทิ้งไว้ หรือบางครั้งก็กลายเป็นที่ทิ้งขยะ มาปรับปรุงและใช้เป็นสถานที่ในการปลูกพืชผักสวนครัว และปลูกพืชสมุนไพร ซึ่งเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ จะได้รับจากพัฒนาชุมชนบ้าง ชาวบ้านจัดหามาเองบ้าง แล้วก็ช่วยกันปลูก ช่วยกันดูแล ช่วยกันรับประทาน เมื่อเหลือก็จะนำไปขายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด แล้วนำเงินที่ได้มาซื้อเมล็ดพันธุ์พืชแล้วก็กลับมาปลูกใหม่ และที่สำคัญเรามีการทำปุ๋ยหมักเพื่อใช้ในการดูแลพืชผักของเรา ทำให้ชุมชนได้บริโภคของที่มีคุณภาพ ไม่มีสารเคมีปนเปื้อน และยังเป็นการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 การดำเนินการกิจกรรมต่างๆ เราได้รับความร่วมมือจากหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นนิติบุคคลได้เป็นอย่างดี ทำให้เกิดการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างชุมชนที่มาอยู่ใหม่และชุมชนที่อยู่ดั้งเดิม ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ซึ่งผมเองในฐานะเป็นผู้นำชุมชน ขอสัญญาว่าพวกเราจะร่วมมือกันดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็ช่วยกันในการตอบแทนคุณแผ่นดินที่เราได้พักอาศัยอยู่ ก่อให้เกิดความสะอาด ความสวยงาม และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป สวัสดีครับ